สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะมาเจอผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ผมมีรถตู้นะฮะ พรีเมียมนะฮะเป็นรถบ้านเข้ามาใหม่นะครับผมคันนี้จะเป็นตัว Toyota นะครับ Majesty 2.8 นะฮะพรีเมียมนะปี 2020.22 นะครับนะเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่กำลังหานะครับเจ้าตัว Majesty นะฮะสวยๆที่แบบจัดทรงนะครับหล่อๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับคันนี้สวยมากนะครับรถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ warranty ศูนย์นะครับนะการันตีได้เลยนะฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะคันนี้ก็เอามาถ่ายก่อนนะครับนะเดี๋ยวราคาผมแจ้งอีกทีนะครับเอามาถ่ายมาดูรายละเอียดตัวรถก่อนนะครับ นะฮะใครที่สนใจนะฮะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรายละเอียดของเจ้าตัว Majesty คันนี้รบกวนนะฮะพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะฮะคันนี้น่าสนใจมากได้เป็นรถ สีขาวด้วยแล้วก็บอกได้เลยว่าตัวนี้นะทั้งล้อแม็กทั้งดิสเบรกนะสี่ล้อทั้งตัวคาลิปเปอร์นะครับ ตัวช่วงล่างนะฮะช่วงล่างด้านหลังจะเป็นโช้ค Profender ด้วยนะครับผมนะก็สนใจติดต่อมาได้เลยบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนนะฮะนะราคาค่าตัวเป็นไงเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องดีเซล 2.8 นั่นเองนะฮะ 2.8 นะเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ประมาณ1.2 ล้าน 3 แต่ราคานะแน่นอนที่สุดคันนี้มันจะแพงกว่าป้ายแดงแน่นอนนะฮะได้เป็นไฟหน้าแบบนะครับโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะสเปคนะครับก็ตัวนี้ก็เพิ่มในส่วนตัวสเกิร์ตกันชนหน้านะฮะที่ดูแบบหล่อๆนะครับ นี่นะฮะมีกล้อง360องศามาให้นะครับผมมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะฮะ นะตัวรถเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 นะครับล้อแม็กสวยๆเลยนะฮะตัวนี้คือเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเพื่อนๆนะได้เป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับเป็นยางแบบยางดีเลยแหละปี 2023 นะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะ นะตัว คาลิเปอร์นะฮะจะเป็นของ Porsche ด้วยนะฮะ 4ตัวเลยนะทั้งล้อสี่แล้วก็เป็นจานเบรก จานเบรกนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับนะแต่แบบรถแบบจัดเต็มแค่ช่วงล่างล้อนะครับดิส ตัวคาลิปเปอร์นะฮะอันนี้ก็นะครับหลายบาทแล้วกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้จะมี blind spot มาให้นะครับกุญแจ keyless นะครับภายในก็ทำเป็นเบาะ VIP แล้ว นะครับทำเป็นเบาะ VIP เรียบร้อยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับหัวมิกกี้เมาส์นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลยตัวรถคือสวยมากนะครับกระจกกล้องต่างๆเขาติดมาให้นะครับใหม่หมดเลยนะครับจอ Android นะฮะดูด้านหลังนะฮะพี่ๆ ด้านหลังอย่างเท่นะฮะอย่างหล่อ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ2ตอนนะเป็นเบาะ นวดไฟฟ้านะครับกระจกประตูไฟฟ้านะครับผม ซ้ายขวาแบบนี้นะฮะ นะติดตั้งในส่วนของตัวเบาะมาใหม่หมดเลยนะครับทั้งคันเลยนะครับ นี่เบาะจะเป็นเบาะนวดหัวมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะฮะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ด้านหลังก็นั่งได้นะฮะ4คนนะครับก็เป็นรถนะครับตู้ VIP เลยแหละนะฮะใครที่หาอยู่นะครับที่แบบอยากได้รถแบบสเปคนี้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะพี่นะครับซื้อคันนี้ไปจบจบแน่นอนนะครับนะจบจบแน่นอนนะฮะดูนะครับช่วงล่างนะครับ นะ Profender นะครับ นี่รุ่น BQMA 6032L นะครับแล้วก็ตัว coil spring นะฮะเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับผม นะล้อแม็กต่างๆยางใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างจัดเต็มแน่นอนนะฮะแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับฝาท้ายไฟฟ้าติดสเกิร์ตมาให้มีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลัง นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะตัวนี้ นี่เลยนะฮะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนี่ให้นะฮะพี่ๆเพื่อนๆดูก่อนนะครับนะยังไม่รีวิวแบบรายละเอียดละเอียดลงละเอียด detail นะครับไม่ได้รีวิวแบบ detail ละเอียดนะ ให้ดูตัวรถนะฮะสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ นะฮะมีนี่นะครับเบาะจะเป็นนะครับแบบนี้เลยเบาะทรง VIP เลย นะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ ดูช่วงล่างนะครับผม โอ้สวยมากนะฮะ สวยมากขับดีมากนะฮะคันนี้ขับดีมากผมลองขับแล้วเมื่อกี้ นะขับดีมากนะฮะลูกค้ามา turn นะครับกับตัว Camry 2.5 นะครับ นะตัวรถเดิมๆเลยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม นี่นะฮะภายในอันนี้ป้ายราคาของอีกคันหนึ่งนะครับ นี่เลยนะฮะก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ 0843848404 นะครับไมล์ 50,000 นะฮะตัวนี้ไมล์ 50,000 ดูภายในนะฮะเบาะสวยๆนะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆนะฮะ นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะฮะดูห้องเครื่องกัน นะครับ ก็สนใจโทรหาผมได้เลยนะฮะ นะ0843848404โหติดค้ำโช้คมาให้เรียบร้อย นะครับ ตัวรถเดิมๆห้องเครื่องต่างๆเดิมๆคานงคางหน้านะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อมานะฮะนะครับ มาก่อนได้ก่อน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะฮะเจ้าตัว Majesty 2.8 Premium นะฮะปี 2020 นะฮะจด 21 22 แหละผมจำไม่ได้แล้ว นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนในการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ